สถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมายังคงมีการปะทะกันระหว่างทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU พร้อมทหาร เคเอ็นแอลเอ ซึ่งสนธิกำลังกับทหารกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF จำนวนหลายร้อยนายพร้อมอาวุธครบมือได้นำกำลังบุกเข้าโจมตีค่ายทหารเมียนมาค่ายผาซองกองพัน275จังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาซึ่งค่ายดังกล่าวเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของทหารเมียนมาที่เหลืออยู่เป็นค่ายทหารขนาดใหญ่ซึ่งการยิงปะทะด้วยอาวุธหนักนานาชนิดก็ทำให้เกิดไฟไหม้หลายจุดรอบพื้นที่ปะทะจนเกิดควันไฟสีดำลอยขึ้นปกคลุมทั่วเมืองเมียวดีประเทศเมียนมาโดยกองกำลังทหารฝ่ายต่อต้านสามารถเข้าไปเจาะทำลายแนวกำแพงรั้วของค่ายผาซองได้บางส่วนแต่ไม่สามารถเข้าไปยึดค่ายผาซองได้สำเร็จเนื่องจากถูกตอบโต้ด้วยเครื่องบินรบมิก 29 บินโจมตีและทิ้งระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วชายแดนไทยเมียนมาสร้างความตกใจให้กับทั้งฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาเป็นอย่างมากจนกองทัพอากาศต้องส่งเครื่องบิน F-16 จำนวน 2 ลำลาดตระเวนเหนือน่านฟ้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อปกป้องน่านฟ้าไทยนานกว่า 30 นาทีส่วนที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่ 1 ตรงข้ามพรมแดนถาวรเมียวดีแห่งที่ 1 หลังเสียงปืนใหญ่ยังคงดังแบบไม่ขาดสายไปทั่วเมืองเมียวดีก็ส่งผลทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตัวเมืองเมียวดีจำนวนมากต่างเร่งเก็บเสื้อผ้าและสิ่งของจำเป็นส่วนตัวใส่กระเป๋าออกจากบ้านพักของตนเองแล้วรีบมาเข้าแถวขอออกนอกประเทศเมียนมาที่ด่านพรมแดนถาวรเมียวดีแห่งที่ 1 แล้วรีบเดินเท้าข้ามสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 เข้ามาที่ด่านพรมแดนจนทำให้การจราจรที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่ 1 ติดขัดและเต็มไปด้วยชาวเมียวดีจำนวนมากที่เข้าแถวรอตรวจหนังสือผ่านแดนชั่วคราวเข้าประเทศไทยแบบถูกกฎหมายด้านนายโกอองอายุ 35 ปีชาวเมียนมาบอกว่าตนเองและชาวเมียวดีหลายครอบครัวต้องตัดสินใจทิ้งบ้านพักแล้วข้ามชายแดนจากเมียวดีเข้ามาพักบ้านญาติที่ฝั่งชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์หลังการยิงปะทะอาจจะลุกลามเข้ามาในเขตชุมชนเมืองเมียวดีได้ทุกเวลาชาวบ้านจึงรีบข้ามชายแดนเพื่อความปลอดภัยส่วนชาวเมียวดีที่เหลืออีกจำนวนมากนั้นขณะนี้ยังไม่มีการอพยพและรอดูสถานการณ์ตลอดทั้งคืนนี้ก่อนจะตัดสินใจล่าสุดมีรายงานว่าหลังมีการยิงปะทะที่ค่ายผาซองกองพัน275เมียวดีตลอดทั้งวันก็ทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแต่ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนและขณะนี้ทหารกองทัพเมียนมาพร้อมทั้งรถยานเกราะจำนวนมากกำลังเดินทางมาเสริมกำลังที่ค่ายผาซองกองทัพ275เมียวดีซึ่งคาดว่าช่วงคืนนี้กำลังเสริมจากกองทัพเมียนมาจะมาถึงจังหวัดเมียวดีและอาจจะทำให้สถานการณ์เกิดความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นซึ่งความตึงเครียดขั้นสูงสุดรอบนี้ล่าสุดทำให้ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอดและตำรวจตระเวนชายแดน346อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมรถยนต์ติดอาวุธและเครื่องยิงลูกระเบิดรวมถึงรถยานเกราะต้องนำกำลังเข้าไปตรึงตามแนวชายแดนอำเภอแม่สอดทุกจุดและต้องเสริมกำลังพร้อมอาวุธพร้อมยิงเข้าไปรักษาความปลอดภัยรอบสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 อย่างเข้มงวดและคาดว่าคืนนี้อาจจะมีการยิงปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่ปะทะรอบค่ายผาซองกองพัน275เมียวดีซึ่งขณะนี้การปะทะครั้งใหญ่ตลอดทั้งวันที่ผ่านมายังไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยแต่อย่างใด ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ